เอาเอาเริ่มตั้งแต่วันเกิดคุณเส้นเลยค่ะ รวมแก๊งกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ในรอบกี่ยังไงคะ
ตอนนั้นก็ประมาณว่า
มีหน้าขอไปใช่ไหมคะ
<laughs> ตอนนั้นก็ประมาณว่า ไม่ได้เจอกันนาน แล้วก็พอลล่ามาพอดีด้วย แล้วก็ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้รวมตัวกันมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็รู้สึกดู happy มาก เพราะว่าเหมือนไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก ก็โควิดด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็พอได้มาเจอกันครบๆก็มีความสุขมากค่ะ
เห็นว่าแบบว่าแอบมีพันยาระบาย
อ๋อ
ความน่ารักของแก๊ง
คือคุณเจนนี่เนี่ยเขาเขาก็คือจะแบบว่าดูแลตัวเองเยอะเขาจะทานอาหารเป็นเวลา
เออ
ซึ่งวันนั้นเราทานกันแบบดึก เขาก็เหมือนแบบไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทานสักทีอะไรเงี้ย ก็คงจะแบบท้องว่าง พอทานไปปุ๊บก็เลยลมเยอะหน่อย
ค่ะ
นางก็เลยบอกยาธาตุต้องเข้าแล้ว
ใครเป็นคนพกค่ะคุณแม่
ให้ใครไปซื้อนะคะ ใช่
อ๋อ
ให้ให้ให้คนไปซื้อมาให้ เอาไม่ไหวแล้ว
พอเห็นแบบเหมือนมีคลิปออกออกมามีภาพออกมาก็มีคนแซวแบบความน่ารักของแก๊งนี้ว่าแบบในวัยของเรา
ใช่ ใช่ ก็คือพูดง่ายๆคือเราก็เอาจริงๆนะก็คือไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ว่าคุยกันเรื่อยๆ แล้วก็เอ่อมีอะไรสำคัญสำคัญก็อัปเดตกันตลอด ก็เหมือนไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ก็ต่อกันติดนะพูดถึงแล้วค่ะ
มันถึงความเป็นความเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ใช่ค่ะด้วยความเป็นเพื่อนกันด้วยด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราผ่านอะไรกันมาเยอะอะค่ะทั้งทั้งกลุ่มอะแล้วก็เป็นแม่กันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับมันมีมันมีอะไรที่มันมันต้องต่อกันอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกดีมาก ๆ ที่เรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้กันมาถึงทุกวันนี้อะค่ะ
อีกคนอีกคำชมหนึ่งก็คือแบบว่าสวยไม่ส่างคือหน้าเด็กกันตลอดทั้งแก๊ง้เลยไงคะ
โอ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ก็นานาว่าทุกคนก็ดูแลตัวเองแหละเนาะเป็นแม่แล้วก็ไม่มีใครอยากแก่เนาะ <laughs> ค่ะ
อ่าพี่เวย์ค่ะ
อ๋อ ก็มีรูปลูกสาวรูปลูกชายรูปภรรยา จริง ๆ แล้วเหมือนเขาก็เขาก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเขาอยากจะสักสักตั้งนานแล้วแหละ แต่ก็เหมือนไม่ได้บอกว่าจะสักเมื่อไหร่ยังไงก็จะเป็นคนแบบ ไม่ได้มาบอกก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่อยากสักก็คือสักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็ประมาณนั้นนะคะค่ะ
ค่ะเห็น
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ตอนรูปพี่นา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 เซอร์ไพรส์เพราะว่าคือนานาได้ยินเขาพูดแล้วแหละเขาเอารูปเนี้ยมาให้ดูว่าเอ้ยเขาจะสักรูปนี้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าสักเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะ
ก็เลยพออยู่ๆไปเห็นเขาในไอจีว่าเขาไปสัก ยังไปว่าเขาอีกนะแบบ แก่แล้วจะสักทำไม <laughs> เออพอกลับบ้านมาก็หน้าแตกนิดหน่อยว่าเออเป็นรูปเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สักเพิ่มอย่างนี้ อ๋อเห็นแบบลูกๆเป็นไงคะแบบว่าเข้าใจในความแบบว่าคุณพ่อมีรอยมีรูปของเรา
ใช่ เข้าใจไหมคะลูก
มีน่าเซอร์ไพรส์ไหมคะแบบนี้
ชอบไหม
หนูพ่อพ่อหนูบอกก่อนแล้วค่ะ
อืมพ่อบอกว่าอะไรคะ
อ๋อพ่อหนู
พ่อบอกว่า วันอาทิตย์จะไปสักนะ
เออเพราะว่า
บีน่าเออ
ของเขาหลังสุด เพราะว่าวันแรกไปสักบุ๊กลินแล้วเหมือนมันไม่เสร็จ มันมืดซะก่อนก็เลยของเขาไปอีกวันหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ดีใจไหมคะที่แบบดีสักหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจเหรอดีใจไหม
อืม
ไม่ชอบ
ยังไม่เข้าใจ
เหรอคะ
ยังไม่เข้าใจว่า
ยังไม่เข้าใจ
หนู พ่อหนูบอกว่าเขาจะสักทุกคนในครอบครัว ก็เลยหนูก็โอเค
อืม
พี่นานาได้มีอธิบายความหมายของลูกๆไหมคะว่าการสักคือแบบว่ามันเดี๋ยวนี้มันจะมีความหมายสำหรับตัวคุณพ่อ
คือสองคนนี้ได้รับการอธิบายที่น่าจะ early กว่าเด็กคนอื่นเนาะ เพราะว่าเขาอยู่กับพ่อแล้วก็ลุงลุงน้าน้าอาอาทั้งคณะเพื่อนพ่อก็คือมี tattoo กันหมด ก็เลยได้อธิบายเขา เขาบอกว่าเพราะว่าคุณย่าเนี่ยพ่อของเวก็จะดุอย่าไปสักอย่าไปสักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็เด็กก็คงสับสน เพราะว่าอาอาลุงลุงนี่ก็คือเต็มหลังกันหมดอะเนาะ <laughs> ก็เลยเราก็เลยอธิบายว่าเออจริงๆแล้วถ้าเขาอยากจะสักก็ได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่า ให้เขาโตแล้วเขาเขาอยากจะสักอะไรที่เขามั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกเขาแต่ก็ถ้าไม่อยากสักก็ได้ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ดูเขาชอบไหมคะหรือว่าหรือว่าไม่เอาเลย
ตอนนี้ลูก
คนนี้ไม่น่าจะแต่ลูกชายก็แบบเดี๋ยวโตจะสักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจริงไหม
อ๋อ
<laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ว่ากันค่ะ
กับ ลูกลูกเราเลยในวัยกำลังแบบจะเข้าช่วงวัยรุ่นกันใกล้ๆแล้วเป็นไงคะเราต้องยังไงกับ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลยัง
ก็อย่างบีน่านี่เขาก็จะโตแล้วก็จะนิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นเริ่มจะเข้า preteen ใช่ไหมคะก็ จริงๆบ้านเราจะอาศัยการแบบใกล้ชิด
ค่ะ
พอใกล้ชิดเนี่ยมันก็เห็นอะไรหลายๆอย่างเร็วขึ้นไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตามพัฒนาการเขาเราก็จะค่อนข้างแบบ เกาะติดเอ๊ะช่วงนี้เขาคิดแบบนี้ช่วงนี้เขาอยากทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ดีไซน์ไว้นะว่าอนาคตจะต้องเป็นยังไงแค่ว่า ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดดีกว่า
มีห่วงอะไรไหมคะ
ห่วงอะไรเหรอคะก็ ห่วงเรื่องของสังคมทุกวันนี้อะเนาะนานาว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างที่เด็กๆต้องระมัดระวังสังคมออนไลน์ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าพ่อแม่ใกล้ชิดน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดค่ะ
แต่เขาก็ยังยังติดเราอยู่ใช่ไหมคะเหมือนเด็กวัยรุ่นบางทีก็จะแบบอยากออกห่างแล้วอยากไปอยู่กับเพื่อนแล้ว
ติดค่ะนี่ ใช่ นี่ยังไม่อยากนอนแยกแม่เลยใช่ไหมคะ
แต่เราอยากให้ลูก
ตอนนี้เริ่มเริ่มเป็นลักษณะแบบว่า
ได้ลอง
นอนด้วยกันแต่มีเบาะของตัวเองไม่ต้องมาเบียดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเป็นอย่างนั้นแล้วคนนี้เริ่มพอทำได้แต่คนนี้คือยังติดหนึบ
เออกับการแบบมีลูกๆแบบยังติดคุณแม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือมันจะเป็นอย่างนี้นะนะก็เพิ่งคุยกับเวว่าแบบวันที่เราแบบพอเขาจะนอนแยกจริงๆอ่ะเอาจริงพ่อแม่ก็คิดถึงแหละใช่ไหมแต่พอวันที่บางทีเราเหนื่อยแล้วรู้สึกทำไมไม่นอนเองกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็ให้เขาอยู่กับเราไปเรื่อยๆติดๆเราก็ดีแล้วใช่ไหมลูก
บีน่าอยากนอนแยกไหมคะ
หนูก็นอนตรงเบาะหนูก็ดีแล้วค่ะ
ดีแล้ว
อยากนอนไปนอนห้องตัวเองหรือยัง
หนูกลัวตุ๊กตาหนูอ่ะ
เอ้า <laughs> ยังมีข้ออ้างไปเรื่อยค่ะ
เอออยากทำให้น้องทำงานในวงการไหมคะ
อยู่ที่เขามากกว่าค่ะนานาว่านะก็คือว่าถ้าเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาชอบก็ถ้ามันเป็นสิ่งที่เขามีความสุขเราก็ยินดีสนับสนุนอยู่แล้วค่ะ
บีน่าอยากทำอะไรไหมคะอยากทำเหมือนคุณแม่ไหมอยากทำเหมือนคุณพ่อ
อยากทำอะไรคะชอบอะไรคะ
ร้องเพลงไหมคะ
หนูไม่ค่อยอยากเรียนร้องเพลงแล้ว
ไม่อยากร้องเพลงชอบอะไรคะ
ชอบเต้นไหม เต้น
อืม ยังไม่รู้ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็คือทำทุกอย่างทั้งร้องทั้งเต้นเรียนเปียโนก็คือ พูดง่ายๆคือว่าลองไปให้หมดแหละเดี๋ยววันหนึ่งก็คงจะจะรู้ว่าเขาชอบอะไรที่สุด ค่ะ
โอเคค่ะเรียก
ได้ค่ะ
ไม่ถึงกับบ้าน <laughs> ลืมบ้าน
บ้านบ้าน
อ๋อ
ว่าแบบเห็นไปสร้างบ้านที่ต่างจังหวัด
อ๋อ ก็คือ เราเพิ่งไปได้ที่
ราชบุรีราชบุรีหรือเขาใหญ่
ที่ที่ราชบุรีค่ะ ที่ราชบุรีที่สวนผึ้ง ก็เราเพิ่งไปได้เอ่อที่ดินมาผืนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ happy มาก ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะมีที่ดินที่ราชบุรี แต่เราคือมาจากการว่าไป camping กัน ชอบสมัยนั้นก็ไป camping ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปบ่อยเพราะว่าโควิดเนาะ ก็เลยเริ่มออกไปเที่ยวในเมืองไทยไปนู่นไปนี่แคมป์บ่อยๆจนจนได้ที่ดินผืนนี้มาก็รู้สึกว่า เออทำบ้านดีกว่า อืม
คือชอบจนหาที่หรือว่ายังไงอะคะหรือว่ามีคนมาเสนอว่ามาบ่อยๆอย่าง
แต่ก็คงจะเป็นลักษณะ มีมีค่ะก็มีรุ่นพี่ที่เราเคารพมากๆนะคะ พี่เขาก็แบบว่า เออบอกว่ามีพี่ผืนนี้สนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราไปดูเราก็ชอบเลย ชอบทั้งครอบครัวแล้วลูกๆก็ คือเราว่าเขาอยู่ในเมืองเยอะๆพอถ้าเขาได้ ออกไปอยู่กับธรรมชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแล้วเขาก็ healthy แล้วก็ดูมีความสุขดี ก็เลยคิดว่าเพราะบ้านเราจริงๆที่อยู่มันอยู่ในเมืองมาก ก็เลยรู้สึกว่าถ้าออกไปข้างนอกหน่อยก็จะเป็นอะไรที่ดีกับเด็กด้วยค่ะ
ทุ่มทุนไปเยอะไหมคะ
ก็พอสมควรค่ะ ก็ก็ตามตามกำลังที่เราไหวเนาะแต่จะเน้นไปทางต้นไม้มากกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบอินเกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้าไปเลย <laughs> เหมือนได้ปลูกต้นไม้
ลูกๆแล้วลูกเขาอินกับธรรมชาติหรือว่าอะไรแบบนี้ไหม
request
ชอบค่ะสองคนนี้ชอบชอบไปเพราะพ่อก็จะมี
เขาดูเหมือนชอบ
เอ ที วี เขาชอบไปขี่ เอ ที วี ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีก็ชวนเพื่อนๆเขาไปด้วย
อ่า
ค่ะ
บีน่าอยากไปเที่ยวที่บ้านอีกหลังหนึ่งไหมคะ
ที่ราชบุรีไหมคะ
Yeah.
ชอบอะไรคะ
Yeah
หนูชอบขี่ เอ ที วี แต่บางครั้งบุ๊กก็คิดว่าหนูไปเร็วเกินแต่จริงๆแล้วหนูไปช้ามากเลยนะ แต่เขาก็คิดว่ามันเร็วมาก
แล้วบุ๊ก
เพราะมันเป็นเครื่อง เอ ที วี ไม่ไม่ใช่รถไงคะ
เออ
อืมแล้วบุ๊กบุ๊กไปเร็วหรือบุ๊กไปช้า
บุ๊กขับไม่ค่อยเป็น
ช้า
มุกขับไม่ค่อยเก่งมุกชอบซ้อน
อืม
เหมือนเจนนี่เองก็ชอบตรงที่ราชบุรีเหมือนกัน
คนนั้นเป็นแขกคนแรกเลย หลังจากมีย่าเสร็จก็พาน้องโนล่าไป ก็ชอบค่ะนางก็อยากได้ใกล้ๆนานาเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนั้นมัน
ก็คือเตรียมเขาก็จะไปซื้อเหมือนกัน
ยังยังค่ะก็ยังยังดูดูอยู่ค่ะจริงๆก็
อ่า มีผืนที่ติดติดกันบ้างไหมคะ
จริง ๆ ก็มีของคุณแอนค่ะใกล้ๆกัน
อ่า
แล้วก็ก็ยังดูดูอยู่ค่ะเขาก็อยากได้แหละ ตอนนี้พอใครมีลูกเนาะมีครอบครัวก็เหมือนอยากให้ มีที่ให้เด็กวิ่งเล่น
ธรรมชาติ
เออใช่ค่ะ
โอเคได้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นาไหว้สวยๆสวัสดีค่ะ